สวัสดีค่ะ ชื่อยาทิสาสุริยมงคลนะคะ ได้ร่วมกับสามีเปิดบริษัท แล้วเราก็ได้ย้ายตัวเองไปอยู่ที่แคนาดาเกือบเจ็ดปีแล้วค่ะ แล้วก็เปิดบริษัททำรายการทีวี แล้วก็ชอบเรื่องการแต่งหน้า แต่ไม่มีความรู้จริงๆจังๆ แล้วก็ได้ลองทำงาน หมายถึงแต่งหน้าทางทีวีนะคะ แต่ว่า เราไม่มั่นใจอะว่ามันถูกหรือมันผิด ก็เลยเปิดดูตาม YouTube แต่ส่วนใหญ่มันก็คือสวยงาม แล้วก็มันไม่ได้สำหรับใช้งานทีวีจริง ก็ได้เริ่ม search หาว่าโรงเรียนแต่งหน้าที่ไหนดี เริ่มตั้งแต่ดูหาที่แคนาดาก่อนนะคะ ดูตามโตรอนโต แวนคูเวอร์ อะไรเงี้ย แต่ว่า ด้วยราคา ฟังแล้วก็หงายท้องไป แล้วผสมกับเราไม่ได้กลับบ้านมา มาหาครอบครัวร่วม หกเจ็ด ปีเนาะ ก็เลยลองดูว่าเออถ้าอย่างนั้นทำไมเราไม่ลองมาเรียนที่นี่ ได้ใช้เวลาอยู่กับเพื่อนด้วย เจอครอบครัวด้วย ได้เรียนเป็นภาษาไทยด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วที่นี่ก็ เราขึ้นชื่ออยู่แล้วนะ คนไทยว่าเราเป็นคนที่ละเอียดอ่อน แล้วก็ใส่ใจในรายละเอียดมาก ก็ลอง search หาหลายๆที่ แล้วก็ลองเอ่อส่งอีเมลเอ่ยคุยโทรมาคุย แล้วก็ถูกใจกับที่นี่ ประกอบกับเรื่องเวลาด้วยแหละ โรงเรียนที่นี่เขา flexible เรื่องเรื่องเรื่อง timing ให้เรา ก็เลยโอเคลงตัวก็เลยสะสมตังค์แล้วก็บินมาค่ะ บินตรงจากแคนาดามากรุงเทพเพื่อจะมาเรียนแต่งหน้าโดยเฉพาะ การเรียนการสอนของที่นี่ให้บรรยากาศ ตอนแรกกลัวเหมือนกันนะคะ เพราะว่า ผู้หญิงอะหรือกระเทยก็ไม่รู้เวลาเขาอยู่รวมกันอะเป็นกลัวเรื่องการที่แบบว่า เขาเรียกอะไร กัดกันลับหลัง แทงกันลับหลัง คือใครชิงดีชิงเด่นว่างั้น แต่ที่นี่กลับไม่มีเลย แล้วอาจารย์ที่นี่ทุกคนใส่ใจที่จะสอน ในทุกๆเรื่อง แล้วไม่เคยหงุดหงิด ไม่เคยโมโห ที่แม้ล่ามจะถามซ้ำถามซากไม่รู้เรื่องสักที ก็ยังเต็มใจที่จะตอบอะค่ะ สนุกมาก แล้วเพื่อนๆ เพื่อนๆในคลาสนี้ก็ให้ความเป็นกันเอง แล้วก็ ช่วยเหลือ คือเหมือนมา มาเป็น มาเป็นทีมก็แท็กจบกันเป็นทีมอะค่ะ ช่วยใครทำอะไรไม่ได้ ไอ้คนที่เก่งกว่าก็มาสอน อะไรที่ไม่ได้คุณครูก็เดินเข้ามาแนะนำ ด้วยความที่แบบยินดีจะช่วยยินดีจะสอนไม่หงุดหงิดนะคะ ชอบมาก มีความสุขมาก คุ้มทุกบาททุกสตางค์ที่ ที่ ที่บินมาเรียน แล้วกลายเป็นว่าตอนนี้ก็มีความมั่นใจมากขึ้นที่จะ ทำงานต่อหน้ากล้อง ก็ได้ไปฝึกงานนะคะกับช่วง Elle Festival ก็ไม่ได้ไปทำอะไรเป็นเรื่องเป็นราวมากนะคะ แต่ว่า ได้ไปหัดเรียนรู้ว่า เวลาที่ทำงานจริงอ่ะมันเป็นยังไง มันมีความกดดันไหม การเร่งแต่งหน้าทำอย่างไร การฟังดีไซเนอร์เจ้าของแบรนด์ต่างๆที่เขาต้องการคอนเซปต์เราต้องทำทำให้ตรง เราได้เรียนรู้การดีลงานกับทางนางแบบนายแบบ ซึ่งเขาก็มากันหลากหลายเนาะ เราก็เรียนรู้ว่าเออถ้าเวลาเขาไม่ไม่ฟังดีไซเนอร์ไม่ respect งานเขาอะเราต้องแก้ไขและช่วยอย่างไร การวางตัว การทำงานกันเป็นทีม สนุกค่ะ ความรู้สึกถึงคุณครูทั้ง สามสี่ ท่านเลยนะ ครูมุ้ง ครูไม้ อาจารย์เคน อาจารย์ติว แม้กระทั่งพี่ต้น ช่วยเหลือทุกสิ่งอย่างเท่าที่ช่วยได้เลยอะค่ะ มันไม่ใช่แค่ concern เฉพาะเรื่องการเรียนการสอนนะคะ มันหมายถึงข้างหลังของเด็กด้วยอะค่ะ ไม่ว่าจะช่วยเหลือเรื่องเรื่องเรื่องจะ manage ยังไงเรื่องการเงิน ที่พักอาศัย เพราะเพนมาจากต่างประเทศเนาะ ที่พักอาศัยอะไรต่างๆ ก็ได้รับความช่วยเหลือแล้วก็แนะนำอย่างดี น่ารักค่ะ อบอุ่น อบอุ่น อืม อยากจะฝากเพื่อนๆน้องๆนะคะ ที่มีใจรักการแต่งหน้า ถ้ารู้ตัวเองเร็วอะ ตอนนี้พี่เริ่มเอาปาเข้าไปก็นะ สี่สิบ กว่าขวบแล้วเนาะ <laughs> ก็รู้สึกเหมือนช้าไป แต่ว่าทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่มีอะไรช้าไปเลย ถ้าเรารู้รู้ตัวว่าเราอยากทำ เรารักที่จะทำ ทำ น้องๆที่รู้ตัวเร็ว และอยากจะเดินมาตรงเนี้ย ยิ่งเร็วยิ่งดีค่ะ มัน มันสร้างโอกาสได้เร็วกว่าคนอื่น แล้วก็อาจจะศึกษาอะไรใหม่ๆได้ดีกว่าพวกเรา ได้ดีกว่ารุ่นพี่ๆป้าๆอย่างเราเนาะ ก็ขอให้รู้ตัวให้เร็ว แล้วก็ลงมือทำในสิ่งที่รักที่ชอบทันที